สวัสดีครับ ผมนาย ศุภศิษฐ์ Suerattanawong อยู่สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม รหัสนักศึกษา 67125510111 ครับ
แนวทางการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 บทนำ ในโลกปัจจุบันได้เข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ มีการเปลี่ยนแปลงของโลก ก้าวสู่จากศตวรรษที่ 20 เข้าสู่ศตวรรษที่ 21 กระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ส่งผลกระทบทั้งทางสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การเมืองและการศึกษาของทุกประเทศ ในการพัฒนาของประเทศที่กำลังพัฒนาส่วนใหญ่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษาเป็นอันดับแรก เนื่องจากระบบการศึกษานั้นเป็นเสมือนเครื่องมือในการขัดเกลาความรู้ความสามารถของมนุษย์ เป็นทรัพยากรที่สำคัญในการสร้างสรรค์อนาคต ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันการจัดการเรียนรู้มีหลายรูปแบบ ในศตวรรษที่ 21 มีการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการทำงาน การดำรงชีวิต ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นักวิชาการได้กล่าวว่า ในศตวรรษที่ 21 สามารถสรุปได้ว่า มีความสำคัญต่อผู้เรียนในการเสริมทักษะการทำงาน ทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการสื่อสาร เพื่อเป็นแนวทางในการปรับตัวให้เข้ากับสังคมยุคสมัยปัจจุบัน โดยผ่านการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ไม่โดนชักนำได้ง่าย และเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน ด้านนักวิชาการคุณสมเกียรติตั้งกิจวานิชได้สรุปไว้ว่าวรรณกรรมด้านการศึกษาร่วมสมัยชี้ไปในทางเดียวกัน ความสำคัญในศตวรรษที่ 21 มีทั้งหมด 4 ทักษะ 4C ความคิดสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การสื่อสาร และการทำงานเป็นทีม คุณวรางคณาทองนพคุณ ได้ให้ความสำคัญไว้ว่า ในศตวรรษที่ 21 เป็นการกำหนดแนวทางยุทธศาสตร์ในการจัดการเรียนรู้ โดยร่วมกันสร้างรูปแบบแนวปฏิบัติในการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นที่องค์ความรู้ทักษะเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตในสังคมแห่งความเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน โดยอ้างถึงรูปแบบของโมเดล คุณวรพจน์ วงศ์กิจรุ่งเรือง ได้กล่าวไว้ว่า ในศตวรรษที่ 21 จะช่วยเตรียมความพร้อมให้นักเรียนรู้จักเรียนรู้ ทำงาน แก้ปัญหา สื่อสาร และร่วมมือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลไปตลอดชีวิต ด้านความหมายการจัดการเรียนรู้ สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานบริหารงานมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้มีการให้ความหมายไว้ว่าการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 หมายถึงการปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ของนักเรียนเพื่อให้บรรลุผลลัพธ์ที่สำคัญและจำเป็นต่อตัวนักเรียนอย่างแท้จริง โดยมุ่งหวังให้นักเรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง และต้องก้าวข้ามสาระวิชาไปสู่การเรียนรู้เพื่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 ด้านสมรรถนะของผู้สอนในศตวรรษที่ 21 สมรรถนะหลักมีทั้งหมด 5 ประการ ที่มุ่งเน้นไปใน ผลสัมฤทธิ์ของการปฏิบัติงาน การบริการที่ดี การพัฒนาตนเอง การทำงานเป็นทีม จริยธรรม และจรรยาบรรณของครู สมรรถนะตามสายงานปฏิบัติงาน มี 6 ประการ ที่มุ่งเน้นไปที่การบริหารหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน การบริหารจัดการ ชั้นเรียน การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัย เพื่อพัฒนาผู้เรียน ภาวะผู้นำ และการสร้างความสัมพันธ์ และความร่วมมือกับชุมชน แนวทางการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาในศตวรรษที่ 21 มีด้วยกัน 6 skill 1. พื้นฐานการเรียนรู้สาระวิชาหลัก ให้ความสำคัญกับทักษะการอ่าน ทักษะการเขียน และทักษะการคำนวณ 2. ความรู้เชิงบูรณาการ 3. ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม 4. ทักษะชีวิตและงาน อาชีพ 5. ทักษะการสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี 6. คุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 สรุป การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นสร้างทักษะใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับสภาพสังคมของยุค โดยให้ความสำคัญ ทักษะสารสนเทศ และการสื่อสาร รวมไปถึงทักษะในการดำรงชีวิต โดยผู้เรียนและผู้สอนนั้นต่างต้องพัฒนาทักษะและกระบวนการของตัวเองที่แตกต่างกัน การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนจึงจำเป็นต้องมีรูปแบบใหม่ๆ ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเอง อีกทั้งยังพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่นการจัดการเรียนรู้ ห้องเรียนแบบกลับด้าน การเรียนรู้จริง การเรียนรู้แบบการสอนให้น้อย เรียนรู้ให้มาก ทั้งหมดนี้สอดคล้องกับการพัฒนาการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ที่ต้องการพัฒนาพลเมืองให้เป็นผู้ที่มีทักษะการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ